สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอฟ้า tarot นะคะ คลิปนี้จะเป็นการอ่านดวง ของชาววันจันทร์นะคะ ประจำเดือนธันวาคม พ.ศ. 2565 นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงาน การเงินนะคะ หรือสถานการณ์นะคะ สถานภาพโดยรวมนะคะ ของชาววันจันทร์นะคะ ในเดือนธันวาคมว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ คำพยากรณ์เป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้างนะคะ เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะสำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยก็แล้วกันนะคะ เรียกว่าดูเอาไว้เพื่อเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์นะคะสำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ หมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวทักแชทแอดไลน์มีค่าวิชาชีพนะคะ ดูดวงประจำเดือนอยู่ที่ราคา 199 บาทนะคะสำหรับคนที่เข้ามากันแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกันด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปที่หมอฟ้ามาอัปเดตลงนั่นเองนะคะ มารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะสำหรับชาววันจันทร์นะคะ8 9 10มาดูนะคะว่าชาววันจันทร์นะคะจะได้ไพ่อะไรบ้างประจำเดือนธันวาคม 2565 นะคะ ชาววันจันทร์ไพ่ The Moon เลยนะคะนะ The Moon เนี่ยเป็นคนที่เรียกว่าคิดเล็กคิดน้อยนะคะขี้กังวลคิดทุกเรื่องคิดทุกอย่างกังวลในสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นกังวลในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงนะคะ เป็นคนที่อารมณ์ค่อนข้างจะอ่อนไหวนะคะนะรวมถึงบางครั้งเซนซิทีฟง่ายขี้น้อยใจนะคะนะ The Moon เนี่ยนอนไม่ค่อยจะหลับด้วยนะแต่จะส่งผลดีสำหรับคนที่ทำงานกลางคืนนะคะนะเรียกว่าไพ่ The Moon เกี่ยวข้องกับงานกลางคืนคนกลางคืนนั่นเองนะคะนะหรือ The Moon เนี่ยบางครั้งเป็นคนที่ค่อนข้างจะเก็บตัวด้วยนะชาววันจันทร์นะคะเก็บตัวบางครั้งค่อนข้างจะดูลึกลับนะคะนะบางครั้งไม่ชอบยุ่งวุ่นวายกับใครนะคะนะชอบอยู่เงียบๆชอบอยู่คนเดียวนะคะนะ เป็นคนที่เรียกว่าค่อนข้างจะมีเซนส์ด้วยนะ The Moon นะมีเซนส์มีสัมผัสมีลางสังหรณ์ที่แม่นยำนะคะมักจะเห็นสิ่งลี้ลับลึกลับนะคะสิ่งที่คนอื่นเขาไม่เห็นกันนั่นเองนะคะ The Sun นะคะนะแต่ก็ยังมีความดวงดีมีความโชคดีมีสิ่งดีๆเข้ามานะคะไม่ว่าจะมีปัญหามีอุปสรรคอะไรเข้ามานะคะเรียกว่าทุกอย่างจะผ่านพ้นสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะไพ่ The Sun เนี่ยหมายถึงการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆการที่ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆไอเดียใหม่โปรเจกต์ใหม่นะคะนะหรืออาจจะมีในเรื่องของเรื่องที่น่ายินดีเกิดขึ้นนะคะบริวารลูกหลานอาจจะนำพาข่าวดีมาให้นะคะ The Sun เนี่ยชาววันจันทร์นะเรียกว่าน่าชื่นอกตรมนะคะนะข้างนอกดูสดใสเฮฮาปาร์ตี้อารมณ์ดีสนุกสนานแต่บางครั้งนะคะเรียกว่าความทุกข์เยอะแยะมากมายความเครียดนะคะเราต้องรู้จักที่จะปล่อยวางนะคะนะสร้างพลังบวกนะคะสร้างกำลังใจที่ดีให้กับตัวเองนะคะพลังงานที่มันลบๆนะคะมันจะได้หายไปนะคะชาววันจันทร์นะเปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนความคิดนะคะเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นนะคะ เจ็ดดาบนะคะ สิ่งที่คาดหวังเอาไว้นะคะ ก็เรียกว่าไม่ได้มาแบบง่ายดายนะเจ็ดดาบเนี่ยอาจจะต้องมีในเรื่องของการวิ่งเต้นนะคะนะการวิ่งเต้นการเดินเรื่องเอกสารสิ่งต่างๆ แล้วเจ็ดดาบระมัดระวังในเรื่องของการถูกโกง ถูกหักหลัง ถูกเอารัดเอาเปรียบนะคะ อาจจะมีในเรื่องของคดีความเกิดขึ้นด้วยนะคะ การถูกลักถูกขโมยฉกชิงวิ่งราว อันนี้เจ็ดดาบต้องระมัดระวังนะ รวมถึงในเรื่องของเอกสารการเซ็นสัญญานะคะ ข้อตกลงสิ่งต่างๆ อ่านให้ดีดูให้รอบคอบนะคะ อย่าพลั้งเผลออย่าเผลอเรอนะคะ เพราะว่าชาววันจันทร์บางครั้งเป็นคนที่อะไรก็ได้ไม่เป็นไรนะคะทำอะไรแบบเรื่อยๆเฉยๆนะ ในเดือนนี้คุณต้องเพิ่มความกระตือรือร้นให้กับตัวเองนะเพราะไพ่เจ็ดดาบขึ้นมาการงานนี่คุณต้องรู้หลบรู้หลีกต้องรู้จักที่จะเอาตัวรอดต้องรู้จักที่จะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าด้วยนะคะ อาจจะมีงานเร่งงานด่วนออเดอร์แบบด่วนๆเข้ามาด้วยนะคะ ราชินีถ้วยนะคะ ราชินีถ้วยทำงานเกี่ยวข้องกับงานบริการงานดูแลได้นะ บางคนเป็นแม่บ้านนะคะนะ บางคนทำงานอยู่กับบ้านดูแลลูกดูแลครอบครัวนะคะ ราชินีถ้วยนะคะ ดูเหมือนชาววันจันทร์กำลังพยายามที่จะก้าวข้ามความรู้สึกนะคะ ที่มันโดดเดี่ยวที่มันอ้างว้างที่มันสับสนอยู่นะคะ ราชินีถ้วยคุณอาจจะกำลังใจจดใจจ่อกับอะไรบางอย่างนะคะ รอคอยบางสิ่งบางอย่างอยู่ด้วยนะคะ หนึ่งไม้เท้าหมายถึงการเริ่มต้นการเรียนรู้นะคะนะงานใหม่ไอเดียใหม่โปรเจกต์ใหม่ความคิดริเริ่มความคิดสร้างสรรค์นะคะ บางคนทำงาน The Moon เนี่ยงานเกี่ยวข้องกับงานเขียนงานนิยายได้นะคะนะงานที่อาจจะต้องมีในเรื่องของการใช้ไอเดียใช้ความสงบนะคะนะงานเกี่ยวข้องกับพวกงาน artist อะไรพวกนี้นะคะหนึ่งไม้เท้าเนี่ยหมายถึงการเรียนรู้การเริ่มต้นนะคะนะความคิดริเริ่มนะคะนะการทำสิ่งใหม่ๆ อะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนั่นเองนะคะหนึ่งไม้เท้านะคะจะได้บริวารที่ดีนะคะนะหรือว่าลูกหลานจะนำพาข่าวดีมาให้ด้วยนะคะ5เหรียญเป็นไพ่ของความอิดโรยนะคะนะอ่อนล้าอ่อนเพลียอ่อนแรงนะคะ ความสำเร็จไม่ได้เกิดขึ้นแบบง่ายดายนะไพ่5เหรียญนะคะนะเรียกว่าตำแหน่งที่ทำงานนะคะ อาจจะมีในเรื่องของการโยกย้ายการปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องขององค์กรหน่วยงานสิ่งต่างๆนะคะ หรือบางคนมีดวงของการโยกย้ายแบบกระทันหันเกิดขึ้นด้วยเช่นกันนะคะ6เหรียญนะ แต่ก็ไม่ได้ส่งผลเสียเลยทีเดียวนะคะ เพราะ6เหรียญเนี่ยดวงมักจะมีคนอุปถัมภ์มีคนเข้ามาช่วยเหลือ มีคนคอย support นะคะ แต่ชาววันจันทร์เหมือนที่บอกนะ6เหรียญมันก็ส่งผลเสียได้เหมือนกันนะ เพราะว่าตัวคุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะขี้ใจอ่อนนะคะนะ ขี้ใจอ่อนขี้สงสาร อันนี้จะเป็นจุดอ่อนของตัวคุณนะทำให้คนรอบข้างเข้ามาเอารัดเอาเปรียบคุณได้นะคะนะทำให้คุณมักจะเสียความรู้สึกกับคนใกล้ชิดกับคนที่คุณไว้ใจนะคะ หรือว่าบางคนนี่เรียกว่าอาจจะถูกหลอกใช้ในเรื่องของงานด้วยนะคะ เรียกว่าตัวคุณเองเป็นคนที่ปฏิเสธใครไม่เป็นน่ะ พอใครเขามาโยนงานให้คุณคุณก็รับไว้รับไว้นะคะ เรียกว่ารับไว้ด้วยความจำใจนะ ทั้งๆที่งานตัวเองก็เยอะแยะมากมายอยู่แล้วนั่นเองนะคะ Wheel of Fortune นะคะนะ Wheel of Fortune หมายถึงความดวงดีความโชคดีโอกาสสิ่งดีๆนะคะ เรียกว่าจะแวะเวียนเข้ามานะคะ ใครที่เคยมีปัญหามีอุปสรรคอะไรนะ เดี๋ยวสิ่งต่างๆมันจะค่อยๆดีขึ้นนะคะนะ Wheel of Fortune เพียงแต่ว่าต้องใช้เวลา หรือนะคะ Wheel of Fortune ตัวชาววันจันทร์เองนะคะ อาจจะต้องมีในเรื่องของการเรียนรู้การศึกษาหาวิชาความรู้สิ่งต่างๆ เพิ่มเติมให้กับตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากหนังสือหนังหาตำรับตำราจากโลกออนไลน์นะคะนะ เรียกว่าอาจจะต้องมีในเรื่องของการเรียนรู้ในโลกกว้างให้มากขึ้น เปิดโอกาสให้กับตัวเองนะคะนะ ได้รับสิ่งใหม่ๆ ได้เจอสิ่งที่ดีใหม่ๆนะคะ อย่าหมกมุ่นอยู่กับอะไรที่มันผ่านมาแล้วนะคะ อะไรที่เราไม่สามารถที่จะกลับไปแก้ไขได้แล้วนะคะ ต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับปัจจุบันและมองไปถึงอนาคตนะคะ แล้วในเดือนนี้คุณต้องกระตือรือร้นมากขึ้นนะ The Moon เนี่ยมันทำอะไรเฉยๆช้าๆเรื่อยๆเปื่อยๆนะคะนะ รวมถึงชาววันจันทร์เป็นคนที่ตัดสินใจอะไรไม่ค่อยได้เด็ดขาด โลเลลังเลนะคะนะ เรียกว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะ อ่อนปวกเปียกนะในเรื่องของความคิดนะคะนะ เรียกว่าสับสนว้าวุ่นกับความคิดของตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นบางครั้งคุณอาจจะต้องมองหาที่ปรึกษานะ มองหาเพื่อนหามิตรนะคะนะ ยังมีคนที่เขาพร้อมที่จะให้คำปรึกษาคำแนะนำสิ่งต่างๆที่ดีให้กับคุณได้นะคะ เพียงแต่ว่าตัวเราต้องพร้อมที่จะเรียนรู้ด้วยนะ และอัศวินถ้วยนะคะนะ เรียกว่าบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะดูช้าดูเนิบนะคะ แต่มันก็จะมีความมั่นคงด้วยเช่นกัน แต่ว่าไม่ได้ช้าแบบเอื่อยเฉอยนะ เรียกว่าช้าแบบมีสตินะคะ ช้าแบบรอบคอบนั่นเองนะคะ ชาววันจันทร์นะคะนะเรียกว่าการงานในเดือนนี้ของคุณนะหมอฟ้ามองว่ามันจะมีในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น แต่ก็ไม่ได้จะส่งผลเสียให้กับชาววันจันทร์นะคะ เรียกว่ายังไม่ต้องกังวลไปก่อนล่วงหน้านะ การเปลี่ยนแปลงในที่นี้มันอาจจะมีอะไรดีๆเข้ามานะคะนะ เช่นบางคนเปลี่ยนงานใหม่นะคะนะ หรือใครที่ตกงานว่างงานคุณมีโอกาสที่จะได้งานในเดือนนี้นะคะ บางคนอาจจะมีในเรื่องของการโยกย้ายงานนะคะ โยกย้ายสาขานะคะนะ อาจจะมีในเรื่องของการโยกย้ายนะคะ เพื่อที่จะไปปรับตำแหน่งปรับฐานเงินเดือนนะคะนะเกิดขึ้นก็ได้นะ เรียกว่าเราต้องคิดในด้านบวกมองในด้านบวกเอาไว้ก่อนนะคะนะอย่าเพิ่งไปกังวลในสิ่งที่มันยังไม่เกิดขึ้นหรือยังมาไม่ถึงนะคะ อย่าอยู่กับความภาวะพะวงนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรตัดสินใจให้ได้เด็ดขาด หรือถ้าในเรื่องของงานมีปัญหานะคะ มองหาที่ปรึกษามองหาคนพูดคนคุย มองหาคนที่เขามีความชำนิชำนาญเฉพาะทางเฉพาะด้านนะคะ ขอคำปรึกษาขอคำชี้แนะขอแนวทางสิ่งต่างๆ จากคนเหล่านั้นนะคะ จะเซ็นเอกสารจะเซ็นสัญญานะคะนะหรือว่าจะเซ็นอะไรอ่านให้ดีก่อนดูให้รอบคอบนะคะ ไม่อย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวปัญหามันจะตามมาทีหลัง ชาววันจันทร์เป็นคนที่ทำคุณคนไม่ขึ้นทำดีกับใครไม่ค่อยมีใครเห็น แล้วดวงมักจะถูกเอารัดเอาเปรียบจากคนใกล้ชิดจากคนรอบข้างจากคนที่เรารู้สึกว่าบางครั้งไว้ใจที่สุดนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นนะชาววันจันทร์นะคุณอาจจะต้องมีในเรื่องของ ไหวพริบนะคะนะหรือว่าเรียนรู้ในเรื่องของบุคคลนะคะให้มากขึ้นด้วยนะคะเรียนรู้ในโลกกว้างนะคะนะเรียนรู้ที่จะรู้ทันเล่ห์เหลี่ยมของคนให้มากขึ้นนะคะชาววันจันทร์นะบางครั้งไม่ค่อยมีเล่ห์เหลี่ยมกับใครนะคะเพราะฉะนั้นในเดือนนี้คุณอาจจะเจอกับคนที่เขามีเล่ห์เหลี่ยมเข้ามานะคะเราก็ต้องรู้จักที่จะต้องเรียกว่ามีไหวพริบปฏิภาณนะคะจะทำอะไรก็รอบคอบก็แล้วกันนะส่วนในเรื่องของการเงินนะคะการเงินชาววันจันทร์นะ The Sun เนี่ยมีโชคจากเด็กมีโชคจากกุมารนะคะนะมีโชคจากบริวารลูกหลานนะคะหรือตัวเลขจากความฝันตัวเลขจากทะเบียนรถก็จะให้โชคด้วยเช่นกันนะ แล้วชาววันจันทร์นะคะการเงิน6เหรียญค่อนข้างจะหมุนเวียนนะได้มาจ่ายไปเข้าซ้ายจ่ายขวานะคะบางคนจะเกี่ยวข้องกับแบงก์ธนาคารบัตรเครดิตสินเชื่อนะหรืออาจจะเกี่ยวข้องกับการจำนองจำนำด้วยนะคะนะเรียกว่าบางคนอาจจะมีในเรื่องของการถูกติดตามทวงหนี้ทวงสินนะคะไม่ว่าจะเป็นจากในระบบหรือว่านอกระบบนะคะการเงินเหมือนจะดีขึ้นนะเหมือนจะดีขึ้นแต่มันก็ยังทรงๆอยู่นะคะนะเรียกว่าชาววันจันทร์การเงินไม่ค่อยคงที่ดีขึ้นเป็นพักๆนะคะดีขึ้นเป็นช่วงๆนะแต่ถามว่าในเดือนนี้การเงินคุณจะดีขึ้นไหมหมอฟ้ามองว่ายังไม่ดีที่สุดนะแต่ใครที่รอเงินก้อนอยู่คุณจะมีเงินก้อนเข้ามาคุณจะมีโชคเข้ามาจะมีเงินให้คุณได้หมุนเวียนนะคะใครที่จะเคลียร์หนี้เคลียร์สินอาจจะได้เป็นบางส่วนอาจจะได้ยังไม่ทั้งหมดนะคะและไพ่ Wheel of Fortune เนี่ยจะเกี่ยวข้องกับอสังหาบ้านที่ดินที่อยู่ที่อาศัยนะคะการเป็นนายหน้าการเป็นตัวแทนพ่อค้าคนกลางนะคะนะหรือว่าบางคนนะคะ Wheel of Fortune อาจจะเกี่ยวข้องในเรื่อง Wheel of Fortune แล้วก็เนี่ย2เหรียญ7ดาบอาจจะเกี่ยวข้องในเรื่องของการจำนองจำนำนะคะการไถ่ถอนก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะแต่การเงินนะจะเรียกว่าชาววันจันทร์6เหรียญเนี่ยดวงมักจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์นะคะมีคนเข้ามา support ช่วยเหลือนะคะนะไม่ว่าจะเป็นจากคนรักจากกัลยาณมิตรที่ดีนั่นเองนะคะแต่ก็ต้องรอบคอบด้วยนะชาววันจันทร์เป็นคนที่เรียกว่าใช้เงินเก่งหาเงินเก่งแต่ก็ใช้เก่งนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะความรักชาววันจันทร์ได้ราชินีถ้วยนะถ้าคนที่มีคู่มีครอบครัวแล้วนะคุณได้คู่ครองคนรักที่ดีนะคะเอาใจใส่ดูแลคุณดีนะคะได้คุณพ่อบ้านได้คุณแม่บ้านที่ดีนะคะแต่ชาววันจันทร์นะคะเป็นคนที่เรียกว่าโหยหาความรักนะคะเป็นคนที่เรียกว่าต้องการความรักต้องการเอาคนเอาใจใส่ต้องการคนดูแลนะคะเพราะฉะนั้นในเดือนนี้หมอฟ้ามองว่าชาววันจันทร์คุณต้องระมัดระวังในเรื่องของความรู้สึกของคุณนะคุณอาจจะพลั้งเผลอไปแอบคบแอบคุยกับใครนะคะโดยเฉพาะใครที่มีแฟนอยู่ห่างไกลกันไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะเจ็ดดาบ The Moon นะคะระมัดระวังในเรื่องของปัญหารักซ้อนปัญหารักสามเศร้านะคะหรือใครบางคนอาจจะมีความรักที่เป็นความลับนะคะใครที่มีกิ๊กมีคนแอบคุยอยู่นะคะระมัดระวังคู่รักคู่ครองจะจับได้นะคะหรือว่า คนที่เป็นกิ๊กอันเนี้ยของคุณเนี่ยแหละเขาจะนำพาปัญหามาให้คุณนะบางคนนะคะ The Moon เนี่ยอยู่ในช่วงของ2จิต2ใจนะคะรักพี่เสียดายน้องจะเลือกใครดีนะคะนะคนนี้ฉันก็อยากรักษาไว้อีกคนหนึ่งฉันก็อยากรักษาไว้ไม่ได้นะคะชาววันจันทร์นะคุณต้องตัดสินใจเลือกสักคนหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นถ้าในเรื่องของความรักนะคะใครที่มีปัญหาการโกรธกันทะเลาะกันไม่เข้าใจกันยังรักรักเลิกเลิกนะคะยังตัดกันไม่ขาดนะคะเรียกว่าอาจจะมีในเรื่องของการห่างกันสักพักห่างกันสักระยะหนึ่งแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะขาดจากกันนะคะส่วนคนโสดนะคะคนโสด The Moon เนี่ยนะโหยหาความรักอยากจะมีรักดีๆนะคะมีโอกาสได้พบรักนะไพ่ The Sun คุณมีโอกาสที่จะได้พบรักได้พบคนถูกใจนะคะแต่ถามว่าถ้าพบรักแล้วเป็นความรักที่ดีหรือยังก็อาจจะยังไม่ใช่ความรักที่ดีนะเพราะฉะนั้นก็ต้องค่อยๆศึกษาเรียนรู้ดูใจกันไปนะคะ แต่ก็เรียกว่ามีโอกาสที่จะได้พบรักนั่นเองนะ หรือว่าบางคนนะคะนะบางคนนี่เรียกว่ามักจะมีคนที่เขามีคู่มีครอบครัวแล้วนะเข้ามาเกี่ยวพันนะคะระมัดระวังนิดนึงดูให้ดีด้วยนะคะส่วนในเรื่องของสุขภาพชาววันจันทร์นะคะชาววันจันทร์ชอบเล่นโทรศัพท์ในที่มืดๆนะระมัดระวังในเรื่องของสายตาแสบตาปวดตาความดันไมเกรนนะคะแล้วก็บางคนนี่แขนขาไม่ค่อยจะมีเรี่ยวมีแรงนะคะนะระมัดระวังในเรื่องของกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะคะแล้วก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับพวกเข่าข้อกระดูกอุบัติเหตุการลื่นการหกล้มข้อเท้าพลิกข้อเท้าแพลงนะคะนะเรียกว่าอาจจะเกิดการฟกช้ำดำเขียวเกิดขึ้นด้วยนะคะชาววันจันทร์นะยังไงก็ระมัดระวังกันด้วยก็แล้วกันนะคะรวมถึงชาววันจันทร์นะคะหมอฟ้าแนะนำว่าในเดือนนี้นะให้ชาววันจันทร์ทำบุญกับหมาแมวสุนัขจรจัดนะคะทำบุญกับคนพิการคนยากไร้นะคะจะเป็นการแก้เคล็ดเสริมดวงให้กับชาววันจันทร์ด้วยนะคะนะเรียกว่าเป็นการทำบุญต้อนรับนะคะปีใหม่นั่นเองนะคะส่วน ชาววันจันทร์นะหมอฟ้าแนะนำว่าถ้าจะขอพรนะคะนะขอพรนะคะ The Sun นี่ขอพรจากองค์พระพิฆเนศนะคะนะเรียกว่าให้คุณขอพรจากองค์พระพิฆเนศนะคะหรือในสายในศาสตร์นะคะนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือแล้วก็บูชาก็ได้นะแล้วในเดือนนี้ให้คุณปัดกวาดทำความสะอาดบ้านให้ดีเลยทีเดียวนะคะตรงไหนที่มันรกรุงรังนะคะตรงไหนที่มันเป็นน้ำคำเน่าเหม็นนะคุณต้องจัดการให้ดีนะคะในเรื่องของกลิ่นเน่าเหม็นนะคะ ขยะอะไรที่มันกองมันสุมอยู่นะชาววันจันทร์นะเรียกว่าคุณต้องเคลียร์คุณต้องสะสางให้เรียบร้อยนะคะเพราะไม่อย่างนั้นมันจะส่งผลมาถึงสุขภาพคนในครอบครัวคุณได้นะเพราะดูเหมือนชาววันจันทร์ตำแหน่งบ้านมันจะมีสิ่งที่เน่าเหม็นปฏิกูลนะคะอาจจะเป็นบ่อน้ำเสียบ่อน้ำเน่าอะไรอย่างเงี้ยอยู่ข้างๆบ้านอยู่ใกล้ๆบ้านหรือเปล่าลองดูนะคะนะแล้วก็คอมเมนต์บอกหมอฟ้าด้วยนะว่ามีจริงหรือเปล่านะคะ แล้วก็รอบตัวบ้านนี่ปัดกวาดทำความสะอาดนะคะนะทำให้มันแบบสะอาดหูสะอาดตานะคะนะมันจะเป็นการเปิดทรัพย์รับโชคด้วยนะคะสำหรับชาววันจันทร์นะคะ หรือชาววันจันทร์นะหมอฟ้าแนะนำไว้คุณขอพรจากคุณพ่อคุณแม่นะคะเรียกว่าเป็นพระอรหันต์ภายในบ้านนะคะนะขอขมากรรมจากคุณพ่อคุณแม่นะคะเรียกว่าจะเป็นการเสริมดวงให้กับชาววันจันทร์ด้วยนะคะใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะ ลืมบอกไปนะชาววันจันทร์ใครที่อยากจะได้รถได้บ้านนะคะในเดือนนี้นะคุณมีโอกาสที่จะได้แต่มันอาจจะต้องมีในเรื่องของการกู้ร่วมการซื้อร่วมการค้ำประกันกันเกิดขึ้นนะคะตกหล่นไปนิดขอโทษนะ ใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะ ตัวเลขนำโชคจากหน้าไพ่ มีเลข8มีเลข9มีเลข0มีเลข6และเลข1นะคะสำหรับชาววันจันทร์นะคะก็จบลงแล้วนะคะสำหรับการอ่านดวงของชาววันจันทร์ประจำเดือนธันวาคมพ.ศ. 2565 นะคะฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ